ทุกวันนี้เพื่อนยังสงสัยอยู่มึงก็ยังสงสัยมึงพก เค วาย ทำไม
เออ
เรื่องนี้แม่งโหเป็น
อ่ะให้ให้โอกาสอธิบายละโอเคไวครับมีไหมครับมีไหม
เป็นประเด็นมากอ่ะ
กูอ่ะกูไม่น่าถามเรื่องนี้เลยกูน่า
เฮ้ยตอบดีๆนะ
กูน่าจะ
เออกูสงสัยมานานแล้วเว้ย
ก็พี่โหน่งเก็บไว้เย็ดตูดแค่นั้นเอง
ไม่ใช่เอาความจริงเลยนะ
ก็เย็ดตูดแหละความจริงอ่ะ
ครับเย็ดไอ้มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูดขนาดเนี้ยเอาพี่มาดมานั่งดีกว่า เนี่ยเราเว้นโต๊ะไว้ให้เขาอยู่แล้วพี่ครับพี่ครับพี่ครับ
พี่ท็อปพี่ท็อป กูบอกว่าไม่ให้เอาเบียร์เข้ามาไอสัตว์ไม่รู้เรื่องที่
เออแต่ยาบ้าเอาเข้ามาได้
ทำไมอ่ะ อ่า
นั่นไง
ลูกมันเลยทำให้กูรู้ว่าอ๋อเพื่อนกูควยเบ้ขวา ไม่อย่างเงี้ย กูก็เคยเห็นแต่ควยงูควยงูมันไม่เบ้ขวาขนาดนี้ไง
ควยมึงยาวไง
เออ
ตัวเหมือนตามตัวมึงอ่ะ
แล้วมันก็แบบไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยวอย่างนี้เลยเว้ยกูบอกเฮ้ยโหน่งโหน่งดูดิเหี้ยแม่ควยเบ้ขวา กูแค่รู้สึกว่ากูเห็นใจเพื่อนบอกไอ้เหี้ยมันฝืดเดี๋ยวมันจะตื่น
อ๋อ อ่าอ่า
อ่ะ
เดี๋ยวจะทำอะไรกูเนี่ย
เสร็จปั๊บ
ไอ้สัตว์
มันมีคน
ไอ้เหี้ยแบน ไอ้เหี้ยแม่เอ้ยกูลืม
มีคน
ไอ้เหี้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรื่องนี้
แดมแดม
แดมแน่มึงอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยคว้างกูไม่พ้นคอไอ้สัตว์
อ่ะเปิดรายการเลย
ตอนไปเชียงใหม่เป็นไงวะเอาอะ
นี่รายการนี้มึงเปิดกันแบบนี้เลยเหรอ
ไม่สวัสดีไม่สวัสดีเลยเหรอวะ
เออสบายสบาย ไม่มี
เอามามีเชียงใหม่รอบที่แบบ
ที่เรานั่งรถไฟไปอะ
ไอตอนนั้นมึงเป็น sound engineer sound
เป็นเจ้าด้วยเหรอพี่
เป็นเจ้าเป็นเจ้า
engineer
engineer ด้วย
เขาอยากเป็นนักบิน
เออ
ไอ้เหี้ยนักบินเขาแบบมีปุ่มเยอะใช่ป่ะ
ผมเยอะผมเยอะผมชอบ
ไปไม่ถึงไง
ไอสัตว์ตกเลขไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมิกแม่งปุ่มเยอะเหมือนกัน
กูเห็นปุ่มมันเยอะไอ้กูเลยชอบ
ไปเชียงใหม่กันไปเล่นเราก็ไปเล่นร้านเป็นแบบงานเนกาวอ่ะ
เออ
เป็นอะไรวะพี่เป็นผับหรือเป็นอะไร
เป็นภาพเนี่ยแหละ
มันเป็นผับเว้ยสภาพมันเป็นผับเว้ยแต่พอเข้าไปพอเหมือนเขาเก็บตั๋วเสร็จปั๊บกูอยากจะเดินออกมาสูบบุหรี่ข้างนอกไอ้เหี้ยล็อกประตูไว้ข้างนอก
เออเหมือน เอ้า
ไม่ออก
ล็อกประตูไม่ให้ออกเข้า
ไม่ได้ล็อกจากข้างในนะล็อกจากข้างนอก
ล็อกจากข้างนอกด้วย
เข้าได้ออกไม่ได้
เออเสร็จปั๊บ
เออ
sound check เสร็จใช่ป่ะขึ้นไปพักข้างบนกูเจอลุงฝรั่งคนหนึ่ง
นี่แหละนี่แหละ
ใส่ผ้าขนหนูอยู่ตัวเดียวไง
ลุงฝรั่ง
เออ
ดูเคลื่อนๆหน่อยดูกันแบบ
ดูแบบ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วตัวแกจะแบบหอมๆกระหลองกระหลองหน่อยเว้ยเออตาบอกโหกูก็
ตาโบตาโบ
อ่า
ไอ้เหี้ยออกก็ไม่ได้กูขึ้นมาห้องพักกูก็เจออะไรแปลกๆอ่าเสร็จก็ไม่เป็นไรเว้ยอ่าโชว์โชว์ปุ๊บอ่าโชว์จบไปเฮ้ยไอความฮาคือกลับไปที่บ้านดีกว่าไอเนี่ยมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งมือกีตาร์ผมสามารถเต็มคราบ
เต็มเต็มคาราเบลถ้า
เต็มคาราเบลเต็ม
คาราเบลเออ
ยุคนี้เรียกเต็มคาราเบล
แม่งหลับพาแม่งแบกกลับบ้านมานอน นอนเป็นฟาโรห์อ่ะ
แน่นอน
อ่าพี่
ถ้านอนอย่างเท่ไอ้เหี้ย
คือไม่ไม่รู้สึกตัวพี่เมาขั้นนั้นเลยครับ
เฮ้ยตัดแล้วตอนนั้นคือเตะปลั๊กเลย
ตัดแล้วภาพภาพแม่งตัด
อ๋อ
เพราะผมเท่เขา
ท่าเนี้ยท่าเนี้ยมาตั้งแต่ในรถอะแล้วก็ยกแม่งมาแบบเนี้ย
คือแข็งอย่างนี้เลย
มัมมี่มัมมี่
แล้วแม่งนอนเป็นมัมมี่เออมัมมี่มัมมี่มัมมี่
เออมัมมี่มัมมี่แม่งมัมมี่มาเลย
ไอ้เหี้ยเรียกไงก็ไม่ตื่นหางตาแม่งเสือกเหลือบไปเห็นถุงเท้าซุปเปอร์ด็อกเว้ย
อ่าอ่า
อ่าพี่
มัน remind กูว่าแบบไอ้เหี้ยแม่ง ยี่ห้อที่เราซื้อใส่ตอนมัธยม
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นยี่ห้อประจำเลยซูเปอร์ด็อกเนี่ย
กูกูก็เลยแกะห่อมันออกมาแล้วของเจ้าของบ้านเขาด้วยนะของ
อ่า
อ่า
อืม
เจ้าภาพเขาไปนอนบ้านเจ้าภาพ
คือไปพักบ้านพักเออบ้านพักเขา
กูก็เอาถุงเท้าเขาอะวางไว้บนตะกร้าแล้วกูก็ลองเอาใส่มือ
พอดีเป๊ะ
ลองไอ้เหี้ยแม่งพอดีมือ
อ่าอ่า
แต่กูบอกน้องน้องกูมีถุงมือ เหี้ยนี่จับ
คนไข้ไอ้เหี้ยบ้านเป็นคนไข้
จับ จับมัมมี่ จับมัมมี่แบบถอดกางเกงถอดเสื้อถกเสื้อขึ้นมาปุ๊บ
แต่
ก็ก็ยังไม่รู้สึกตัว
กูก็บอก
ไม่รู้มันตัดไปเลยเว้ย
กูกูก็เลยถามมึงจะทำอะไรอ้าวเฮียก็มึงใส่มาขั้นนี้แล้ว
เออ
งั้นไหนมาขนาดนี้แล้วกูก็เลยไปหยิบถุงเซเว่นที่แม่งแบบเป็นถุงขยะกูก็เอาขยะออกกูก็ฉีกแล้วก็มารัดมือรัดแขนมันแล้วความเฮียคือกู
อ่าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูดขนาดเนี้ยเอาพี่มาดมานั่งดีกว่า เนี่ยเราเว้นโต๊ะไว้ให้เขาอยู่แล้วพี่ครับพี่ครับพี่ครับ
พี่ท็อปพี่ท็อป กูบอกว่าไม่ให้เอาเบียร์เข้ามาไอสัตว์ไม่รู้เรื่องเหี้ยทำไมอ่ะ
เออแต่อย่าบ้าเอาเข้ามาได้ นี่ฮะนี่คือพี่มาด BIKINI นะฮะตัวจริงตัวจริงมาแล้ว
ครับผมครับครับ
ก็ไอ้นี่ก็จับถอดกางเกง
เฮ้ย จริงเหรอ
ก็อยากแกล้งเพื่อนเฉยๆ
เฮ้ย คิดอะไรกูวะเนี่ยเฮ้ย
กูก็เลยถามไปว่ามึงอะไรเนี่ยบอกไอ้เหี้ยมึงใส่เข้ามาขนาดนี้แล้วมีถุงมือขนาดนี้แล้ว
เฮ้ย
แพทย์แพทย์สายแพทย์มึงจะเฮ้ยเฮียหลัง
มึงไม่รู้มึงไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยมึงจะเหี้ยอะไร
เฮ้ยกูไม่รู้ตัวไง
ตกใจเฮียเนี่ย
แต่กูก็เลยลองคำคำดูไอ้กูว่าบอกว่าไอ้เหี้ยอยู่มัน
คำอะไรมึงคำอะไร
คำคุย
ไอ้เหี้ยแบนเปิดก่อนไอ้สัตว์
เฮ้ย คิดอะไรกูวะเนี่ย
แล้วแล้วแล้วพี่คำไปแข็งวะ
ยังยังตอนแรกยัง กูแค่รู้สึกว่ากูเห็นใจเพื่อนบอกไอ้เหี้ยมันฝืดเดี๋ยวมันจะตื่น
อ๋อ อ่าอ่า
อ่า
เดี๋ยวมึงจะทำอะไรกูเนี่ย
กูก็เลยแบบมีอะไรลื่นๆปะวะ
อ่า
เสร็จปั๊บ
ไอ้สัตว์
เสร็จปั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินอะไร
มันมีมันมีคน
ไอ้เหี้ยแบน ไอ้เหี้ยแม่เอ้ยกูลืม
มันมีคน
ไอ้เหี้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรื่องนี้
ดาวดาว
แดมแน่มึงอันนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยคว้างกูไม่พ้นคอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่แม่งยื่น เค วาย มาให้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วกูก็ถามว่ามึงเอาไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวมึงพก เค วาย เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยโหน่ง
ไปทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยนะ
โหน่งเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้สัตว์ให้กูอธิบายก่อน
โหน่งชอบระเบิดถังขี้อย่างเงี้ย
หยุดหยุดแค่เรื่อง เค วาย โอเคเล่าต่อเลยพี่ให้พี่โหน่งไม่ต้องแก้ตัวอะไรทั้งสิ้น
มันยื่นมาให้กูกูก็เลยถามว่าเฮ้ยเหี้ยมึงเอามาจากไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่กูลืมเลยกูลืมเลย
อ๋อ ของกูเฮ้ยมึงเอามาทำอะไรอ่ะแล้วเขาก็ทำหน้าเขินๆแล้วบอกอ๋อนิ้วกูแห้งกลัวมาทานิ้ว
เฮ้ย
นิ้ว
ซอกนิ้วเขาบอกซอกนิ้วเขาแห้ง
แผลแผล
ทำไมไม่ใช้วัสลีนอ่ะไม่ใช้นีเวียไม่ใช้อะไรเหรอ
แต่กู
ไอ้เหี้ยให้กูน่าจะเชื่อไอ้เหี้ยมากแล้วเนี่ยว่าไม่เล่าแล้วไอ้สัตว์กูลืมไปเลยเนี่ย
เอ๊ะแล้วพี่เอามาไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือ
ไม่รู้อ่ะมึงให้มันอธิบาย
อ่ะ อ่ะ อ่ะจบแค่นี้ก่อนอ่ะพี่เล่าต่อเลย
ไอ้สัตว์พัดไอ้เนี่ย
อ่ะอ่ะจบแค่นี้แหละเอาเป็นว่าพี่โด่งพก
เสร็จปุ๊บ กู
เค วาย แล้วบอกเพื่อนว่าเอามาทาซอกนิ้ว
นั่นไง
เว้ยเว้ยนิ้วแห้งอ่ะจบแค่นี้ไม่ต้องอธิบายอ่ะต่อเลยพี่
บอกว่านิ้วแห้ง แต่ในด้วยความฉงนของกูแต่ความสนุกของกูยังอยู่กูก็เลยรับมาก่อน
อ่ะโอเค
กูไม่หนุกแล้วนะ
แล้ว เค วาย หลอดนั้นน่ะแม่งใช้ไปเศษสามส่วนสี่ของหลอดแล้วอ่ะ
ประมาณแบบ สามในสี่เออเหลือแค่ส่วนเดียว
ใช้แล้ว
ใช้แล้วด้วย
โอ้โหแดม
กูแบบกูก็นั่งมองกูก็นั่งมองแป๊บหนึ่งเว้ยว่าแบบ
ไอสัตว์เอ้ย
แล้วหัวมันก็คิดตามแต่ความสนุกมันต้องไปต่อกูก็เลยบีบส่วนที่เหลือลงใส่มือกูที่
ลงถุงเท้า
ที่ใส่ที่ใส่ห่อถุงเท้าไว้
ซุปเปอร์ด็อกโอเค
กูก็ลูบ
พลาสติกอ่า
นั่นไง
ลูบมันเลยทำให้กูรู้ว่าอ๋อเพื่อนกูควยเบ้ขวาไงแม่งอย่างเงี้ย กูก็เคยเห็นแต่ควยกูควยมันไม่เบ้ขวาขนาดนี้ไง
ควยมึงยาวไง
เออ
ตัวเหมือนตามตัวมึงอ่ะ
แล้วมันก็แบบไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยวอย่างนี้เลยเว้ยกูบอกเฮ้ยโหน่งโหน่งดูดิเหี้ยแม่งควยเบ้ขวา แล้วสักพักเว้ย
พี่ก็อม
พี่ก็อม พี่ก็อม สบาย อะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยแบนแม่งเอาปากห่อ
แต่สักพักเว้ยฟาโลเหรอ
ฟาโลฟาโล
ฟาโล
มัมเม่มัมเม่
สักพักเริ่มแบบ
คนคน
เริ่มเริ่มเป่าปาก
เขาเพลินเขาไอ้เหี้ย
แม่งทำยังไงก็ไม่ตื่นแล้วมันก็ ลู
กระเซากระเซา
ลูดขึ้นทีมันก็ แล้วมือแม่งก็อยู่อย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยถ้ามี iPhone นะเละแน่งานนะ
เละมึงลง TikTok แล้วไอ้สัตว์
สมัยนั้นแม่ง
ไงต่อตอนพี่ตื่นอ่ะ
เหี้ยอะไรวะลืมตามาปุ๊บเราอยู่ไหนเนี่ยอ่า
เราอยู่ไหน
ภาพสุดท้ายเราอยู่ในร้านเหล้าอยู่ไอ้เหี้ย
ตื่นมาแม่ง
มองมามันเป็นห้องเว้ยห้องใครก็ไม่รู้ไงเพราะแบบไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เออ
เออ
แต่ทำไมแขนกูขยับขยับไม่ได้เอ้าไอ้เหี้ยมีเชือกด้วย
กะตี
ขาขยับไม่ได้เอ้าเหี้ยมีเชือกด้วย
กางเกงรูดไอ้
กางเกงรูดเอ้าเหี้ยกูโดนอะไรวะเนี่ย เหมือนโดนลุมโซมอ่ะ
แต่คือเดาได้ว่าเพื่อนแกล้งในหัว
แต่ก็ ใช่แต่แต่ไม่ฟ้องตำรวจนะชอบ
เอ้ยกลับมาเรื่องนี้ทุกวันนี้เพื่อนยังสงสัยอยู่มึงก็ยังสงสัยมึงพก เค วาย ทำไม
เออ
เรื่องนี้แม่งโหเป็น
อ่ะให้ให้โอกาสอธิบายละโอ
เป็นประเด็น
มี
เคไว
มากอ่ะ
ครับมีไหมครับมีไหม
กูอ่ะกูไม่น่าถามเรื่องนี้เลยกูน่า
เฮ้ยตอบดีๆนะ
เออกูสงสัยมานานแล้วเว้ย
กูน่าจะ
ก็พี่โหน่งเก็บไว้เย็ดตูดแค่นั้นเอง
ไม่ใช่เอาความจริงเลยนะ
ก็เย็ดตูดแหละความจริงอ่ะ
ครับเย็ดไอ้มาก ไอสัตว์เอ้ยไม่น่าเล่าเรื่องนี้เลยคือว่าเวลากูกูชักว่าวอ่ะกูจะจับไม่แน่นพอชักว่าวใช่ไหมจับไม่แน่นมันจะถลอก
เอ้า อ๋อเจ็บอ๋อคือ
มันจะถลอกก็เลยเอา เควาย มาทามือให้มันลื่นๆเหมือนหี กูสับไกลเลย
ไม่แล้วทำไมต้องบอกว่านิ้วแห้งด้วย
ตอนนั้นยังเขินไงยังไม่เฮี้ยยังไม่นะเออ
แถแถไงพี่แถ
พอพูดถึงเรื่องนี้กูว่าแบบคนเรานิ้วมันจะแห้งได้ขนาดนั้นหรอวะ
พี่ก็เอา
สรุป เค วาย นี่
ชักว่าว
ใช้ชักว่าวเพราะว่ามันเดี๋ยวมัน
เออว้าว ไม่ได้ใช้กับคนอื่นด้วย
เดี๋ยวมันด้านไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้กับมึงเลยคนแรก
แล้วทำไมมึงต้องพกเอาไปทัวร์ด้วย
กูลืมเอาออกไอ้สัตว์
แล้วมึงเอาไปไหนมา
เอาอยู่ที่บ้านไง
ไม่เป้เป้เป้มึงมันอยู่ในเป้มึง
ไปละ
กูว่าพกไปทุกที่แหละ
ไม่มันเป็นกระเป๋าแบบกูเอาไว้ซ่อนกูเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดที่บ้านเห็นหรืออะไรเงี้ยบอกเอามาทำอะไรอ่ะกูเลยใส่กระเป๋า
นี่ก็บอกเลยเอามาทาซอกนิ้ว
เอาละเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่น
แหม กูว่าหายสงสัยแล้วขอบคุณมากไอ้เหี้ยกูสงสัยมายี่สิบกว่าปี
เออเออไป
เดี๋ยวเคเก็บเก็บไว้นานนะเรื่องนี้สงสัยสงสัย
ไม่เคยเล่าไม่ ใช่ใช่ นานนานนานกูน่าจะเชื่อไอ้เหี้ยมากว่ะไอ้เหี้ยมากบอกเรื่องนี้แม่งไม่สร้างสรรค์เหี้ย แม่งโดดเข้ากูเต็มเลยไอ้สัตว์กูลืมเรื่องนี้ไปแล้วนะเว้ย
แดมปะ
แดมกูเนี่ยไอ้สัตว์
แดมเค วาย พี่โหน่งไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรพก เค วาย ไว้ชักว่าว เอาง่ายๆคือคิดว่าไปทัวร์แล้วจะไปชักว่าวตอนไปทัวร์
ไม่มันไปคืนเดียวไปคืนเดียวแต่กูแค่
เออ
ก็นั่นแหละก็คืนนั้นแหละตั้งใจชักว่าว
ลืมเอาออก
แล้วรอบไอ้รอบนั้นแม่งมีความมันอีก
ไอ้เหี้ยกูเริ่มระแวงแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ว่ามีเหี้ยอะไรที่กูจำไม่ได้กูกูสมองไม่ดีด้วย
ญาติ ญาติมึงญาติมึงจากลำปางมาเชียงใหม่เออ
อ๋ออันนั้นอีกคืนนึงนี่ อันนี้คืนที่สอง
แบนเดี๋ยวมันไม่มีกูใช่ไหม
มี
มึงอะไฮไลท์เลยแหละ
คราวนี้คราวนี้เป็นวันเที่ยวแล้วเราได้มานอนโรงแรมดีได้
โอ้ไอ้เหี้ย
กูจับ
มานอนกาดสวนแก้วแล้วก็
การสวนแก้ว ยี่สิบปีที่แล้วกำลังรุ่งเรืองตรงข้ามมีสิบสองห้วยแก้วโอ้โห
เออ กำลังรุ่งเรือง อ
โอ้โห
แหล่งรวมวัยรุ่น
ืมแหล่งรวมวัยรุ่น
สิบสองปันนา
เค
สิบสองราศี
แล้วพี่หนงก็ไปยืนชักว่าว
โคตรไม่ work
แล้วเราเป็นประสบการณ์น่าจะครั้งแรกในชีวิตเราทุกคนเลยมั้งแผ่นดินไหว
เออใช่
คือสมัยก่อน
เออ
เออมาเรื่องแผ่นดินไหวกันดีกว่า
จริงๆคือ
เราก็ไปได้นอนโรงแรมดีไงญาติสามารถเขาเขาเขามาพี่สาวจัดให้
พี่สาวจัดให้พี่สาวลูกพี่ลูกน้องผมจัดให้
อืมอืม
จัดให้ไปดื่มไปกินอะไรเสร็จปั๊บกึ่มกึ่มเต็มที่แล้วจะกลับขึ้นห้องความตื่นเต้นแรกคือเดินเข้าล็อบบี้มาปั๊บเรากดลิฟต์แต่ทุกคนลงมาลงมาด้วยความลุกลี้ลุกลนเว้ย
เมาเต็มที่
คือเหมือนหนีอะไรมา
คือเราเห็นแขกคนอื่นอ่ะเฮ้ยทำเหี้ยอะไรกันวะ
เออเป็นอะไรกันวะอะไรเงี้ย
ก็ก็เดินขึ้นไป
แต่เราก็ยังไม่รู้เราก็จะขึ้นไปนอน
ก็พี่เมาไง
ไปอ่าไปต่อ
เออ
พอขึ้นลิฟต์ไปปั๊บ
ตาลิ้น
เริ่มเห็นควันเว้ยมันมันสนานมากเว้ยมันรวมมิตรทุกอย่างในวันนั้นน่ะไอ้หนุ่มไม่ได้ขึ้นมาเราไอ้กู
อ๋อพี่หนุ่มชักว่าวอยู่ข้างล่าง
กู กูขึ้นไปไอ้มาดแล้วก็พวกเพื่อนในวงขึ้นไปเสร็จควันแม่งขโมงเว้ยแต่ก็ยังเสือกจะเดินเข้าห้องไปกันไขประตูห้องเสร็จกูสักพัก
อ่า
เราเมาไง
เริ่มเอะใจเว้ยควันมันเยอะเว้ยกูก็เลยแบบเฮ้ยลงเหอะ
อ่า
อืม
ก็ลงมาเว้ยกูเดินมาถามฟอนต์ก่อน
อ่าพี่
ทำไมมีควันบอกอ๋อพอดีพ่นยากันยุง
อ่า
โรงแรมเฮียอะไรวะอยากกันอยู่
ไม่รู้เอ้ยแต่กูจำได้ว่ามันมีควันจริงๆ
มัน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 เออมันมันมันเป็นพ่นแบบพ่นเหมือนฆ่ายุงอะไรอย่างเงี้ย
ลงมากูก็เห็นทุกคนเว้ยแขก
ลูกเล็กเด็กแดงเพียบ
แขกทุกคนมันอยู่ตรงล็อบบี้ลูกเล็กเด็กแดงฝรั่งฝรั่ง
เฮ้ยอยู่อยู่นอกตึกเลยเขาอยู่นอกตึก
อ่าอยู่ข้างหน้า
อืม
เออ
กูก็เดินออกมากูก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อไอ้เหี้ยแผ่นดินไหวแล้วสักพักแม่งมีคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นออกมา
ไดนามิก
วิ่งมาจากจากไหนพี่จากข้างนอกเหรอ
กรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพกีทา
วิ่งมาจากลานจอดรถ
อ่า
วิ่งมาจากลานจอดรถวิ่งหน้าตาตื่นมาแต่พวกกูรู้แล้วว่าแผ่นดินไหวแต่แม่งมีคนหนึ่งกับเฟดไอ้เหี้ยผีหลอกผีหลอก
ฮะ
มึงอ่ะ มึงไปทำอะไรตรงลานจอดรถที่มึงนั่งอยู่ตรงราวเหล็กแล้วบอกว่า
ผีเหรอ
ชักว่าวไง
จบแล้ว
สิ่งแรกที่มันบอกกูบอกว่าไอ้เหี้ยกูนั่งสูบบุหรี่อยู่ตรงราวเหล็กตรงลานจอดรถไอ้เหี้ยราวเหล็กแม่งโยก
ผีหลอก
แล้วแม่งวิ่งมาตาตื่นไอ้เหี้ยผีหลอกผีหลอก
ไปไปเดินเล่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไปเดินเล่นแล้วทีนี้ก็ไปสูบบุหรี่อยู่ตรงไอ้ลานจอดรถใช่ไหม
แล้วทำไมมึงต้องไปคนเดียว
ก็จะไปชักว่าวไง
พี่พี่ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้บัตรแม่งไอ้สัตว์
ก็ติด เค วาย ไปแล้ว
เขาติดเขาติดเขาทุกวันเขาต้องทุกวันหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ติดมือแล้วติดมือแล้ว
เออจริงว่ะพี่โหน่งแม่งชักว่าวทุกวันจริงชักว่าวทุกวันจริงพี่โหน่ง
แต่มึงนึกว่าผีหลอกจริงใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเกี่ยวกับเหี้ยอะไรกับยุ่งอะไรกับชักว่าวกูเนี่ย
แต่มึงนึกว่าผีหลอกจริงใช่ปะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าไอ้ราวเหล็กอะไอ้ราวเหล็กเนี่ยมันยาวๆเนี่ยแม่งเป็นร้อยเมตรเลยเว้ยมันจะมีราวเหล็กวางอยู่แล้ววางหลวมๆไว้เว้ยแม่งขยับหมดเลยเว้ยกึ่งกังกึ่งกังอย่างเงี้ยหมดเลยเว้ยทุกอันเลยอะทุกอันเป็นสิบอันยี่สิบอันแม่งขยับหมดเลยเว้ย
เออแต่เหมือนในหนังไง
แต่พี่ดูแต่ใน
เหมือนเลย
ดูแต่เหล็กไม่ดูตึกเลยว่ามันโยกมันอะไร
ไม่ก็ตอนนั้นเงียนไงชักว่าว
พี่แม่งหัวสมองพี่แม่งเออเออ
สติสติไปแล้วสติ
มันมันก็วิ่งตื่นมาเว้ยกูก็บอกว่าเฮ้ย
คิดแต่เรื่องนี้
กะ
เฮ้ยเฮ้ยแผ่นดินไหวเอาเหรอก็ต้องออกมาอยู่ข้างนอกกัน
อืม
ตัดจบเลยแล้วกัน ต่อไปมันเล่าไม่ได้
เอาเรื่องงานของพี่แบนบ้างดีกว่าตอนนี้
เป็น sound engineer อยู่ครับเป็นแบบว่าเป็นอาชีพหลักเลย
เออ
เออทำงานอยู่กับศิลปินหลายๆท่าน
อ่ะส่วนพี่มาศก็คุมซ่องนะฮะ
เปิดซ่องอยู่ไอสัตว์อยู่อุดมสุขเนี่ย
รู้ได้ไงเนี่ย
พี่มาศตัดต่อนะ
อ่างานละหก
อะไรที่มีภาพและเสียงอ่ะผมทำได้
งานละหกแสน
อุ้ยแพงไปพระคุณ
โอ้โห
แต่อย่าลืมนะครับผมรับล้างแอร์นะครับ
อ่
อ้าวอินเสิร์ตเฉย
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงพี่
อ้าวเฮียเดี๋ยวรอบหน้าใช้บริการ
หมูไม่เล็กฮะ
อ่ะตัดจบแม่งเลยบ๊ายบาย
เราครับ
ครับ ฝากติดตามม้าลายหมูตี๋ Official ด้วยนะครับ